Welcome back to the Global Fight Champion Challenge. Our fourth fight tonight at 60 kg. กลับมามันกันต่อกับ The Global Fight Champion Challenge ครับ มวยคู่ที่ 4 ของรายการในค่ำคืนวันนี้ครับ สนับสนุนโดย ปุ๋ยตราม้าบิน ปุ๋ยแรงพลังม้า ปุ๋ยม้าพลังแรง นักชกในมุมน้ำเงินครับมาจากจังหวัดศรีสะเกษฝึกซ้อมอยู่ในค่าย The Box มวยไทยในจังหวัดสมุทรปราการครับ Introducing our blue corner coming from Sisaket Province. He training out of the Box Muay Thai Gym in Samut Prakan with professional records of 60 fights, 40 victories. Ladies and gentlemen, please welcome เพชรภูฝ้ายดาบเอ๋สืบสวนภาค 5
The Global Fight.
Ladies and gentlemen, let's give him a big round of applause. Entering the ring right now is your blue corner, representing Sisaket Province. Let's hear for เพชรภูฝ้ายดาบเอ๋สืบสวนภาค 5 และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับมาจากจังหวัดสมุทรปราการ ฝึกซ้อมอยู่ในค่าย TFC มวยไทย And his opponent in the right corner coming from Samut Prakan, training out of TFC Muay Thai Gym with professional records of 63 fights, 40 victories. Ladies and gentlemen, let's hear for Pantep TFC Muay Thai.
The Global Fight.
And entering the ring right now is your right corner, coming from Samut Prakan Province, training at TFC Muay Thai Gym. Put your hands together for Pantep TFC Muay Thai.
เราเดินทางมาถึงคู่ที่ 4 ของรายการครับปานเทพ TFC มวยไทยครับจากสมุทรปราการเจอกับเพชรภูฝ้ายดาบเอสืบภาค 5 นะครับจากศรีสะเกษ60 กิโลกรัม
เพชรภูฝ้ายดาบเอสืบสวนภาค 5 ครับ นักชกจากอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษปีนี้อายุ 20 ปีครับมีชื่อจริงว่านายศักดิ์มงคลนามวงเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เดอะบ็อกซ์มวยไทยสมุทรปราการครับโดยมีดวงพิฆาตกสะเภาทองเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย ส่วนทางด้านนักชกฝ่ายแดงครับปานเทพ TFC มวยไทยก็มีชื่อจริงว่านายสมทึกทองคำน้อยมาจากสมุทรปราการครับวัยไล่เลี่ยกันครับปีนี้อายุ 21 ปีเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย TFC มวยไทยโดยมีคุณวิจักรทศพรทวีทรัพย์ครับเป็นผู้จัดการและหัวหน้าค่าย
เพิ่มพิกัดมาเป็น 60 กิโลกรัมแล้วครับ วันนี้ต้องบอกว่ามีมวย 60 กิโลกรัมแล้วก็ 74 กิโลกรัม ถือว่าเป็นมวยใหญ่แล้วครับ คู่หน้านั้นจะเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์นะครับของยอดนำชัยแฟร์เทค กับเพชรนรินทร์ปอประวิทย์ครับ ต้องจับตาดูแล้วครับ พลาดไม่ได้เด็ดขาดครับ รูปร่าง สรีระนั้นทางฝั่งของเพชรภูฝ้ายนั้นได้ลอยกว่านิดหน่อยครับ ในขณะที่ปานเทพ TFC มวยไทย ได้ส่วนหนาแล้วครับปานเทพนี้ก็คือเจ้าลูกโดดแหละครับ
เป็นมวยประเภทเหนียวแน่นครับทางด้านฝ่ายแดงแม่กล้าแลกกล้าบวกครับกล้าเปิดเกม
เป็นมวยจังหวะวางแข้งหนักแล้วก็ต่อยแรงแล้วครับ แล้วใจสู้ครับ เจ้าลูกโดด วันนี้มาในชื่อปานเทพ TFC มวยไทยครับ
มาเริ่มต้นยกที่1ครับ ของมวยคู่ที่4ผมว่า3คู่ผ่านไปในวันนี้ศึก โกลบอลไฟนี่ดุเหลือเกินครับ
เพชรภูฝ้ายเบียดเข้ามาโอ้โหมาแล้วครับเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วครับ เจ้าปานเทพครับ เพชรภูฝ้ายพยายามจะเน้นที่แข้งขวาขยับเข้าหาถีบซ้าย
พยายามเล่นวงนอกครับเพชรภูฝ้ายเดินจี้เข้าถึงจับบนได้ปานเทพไม่ยอมครับลัดล่างเอาคืน
เรื่องเขาก็ดูประสบการณ์แล้วปานเทพนั้นไม่เป็นสองรองใครแล้วครับ ภาคเหนือนี่ต้องบอกว่าต่อยระดับคู่เอกครับ เพชรภูฝ้ายกดมา ล็อกนายเสียบด้วยเข่าขวาทันที
จังหวะแกลูดตัวแล้วก็ดักเสียบนี่ทำได้จะแจ้งครับทางด้านเพชรภูฝ้าย นักชกโงเฮงดีครับแม่ผิวพรรณนี่เรียกว่าสนามเสร็จแล้วโงเฮงนี่ยอดมวยชัดๆครับแต่ต้องมาดูการยืนระยะดูระยะยาวๆว่าจะเป็นยังไง
มาแล้วครับเข่าซ้ายของปานเทพเจอเข่าซ้ายของเพชรภูฝ้าย
ปานเทพก็เดินจี้ถึงตัวครับ ขยับเดินเบียดเพชรภูฝ้ายแม่ขยับกระแทก 1-2 ปานเทพเอาคืนดักแทงต่างฝ่ายต่างดักจิ้ม
เอาละครับ เหน็บเข่าคนละดอกคนละทีจังหวะขวางหน้าเพชรภูฝ้ายเสียบด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าซ้าย ปานเทพพยายามจะเกี่ยวแล้วครับ
ทางด้านเจ้าปานเทพครับรถลูกโดดนี่ ยังทำเกมได้ไม่ถนัดครับเข้าไปนี่เจอแข้งขวาของเพชรภูฝ้ายเข้าไปก่อนตอนนี้มีหมัดเข้ามาเสริม
เพชรภูฝ้ายพยายามจะโยกสร้างจังหวะแล้วครับ ขวางหน้าไว้ครับเพชรภูฝ้ายเสียบด้วยเข่าขวา พยายามจะเบียดเข้าหาแล้วครับวางซ้ายหน้าโอ้โหแกเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วครับ ปานเทพล็อกล่าง
เอาละครับแม่เริ่มมีแข้งซ้ายมาเสริมครับทางด้านเพชรภูฝ้ายเดินจี้ถึงตัว แข้งหน้าทำงานครับเปิดทางเข้าไปก่อนเอาแล้วกวาดแล้วแม่ลูกนี้โดนกวาดล้มครับ
เพชรภูฝ้ายเบียดเข้ามา ขยับ โอ้โหดูครับปานเทพพยายามจะเน้นที่ศอกเพชรภูฝ้ายล็อกในได้ กดคอลงมาตีด้วยเข่าขวา เสียบด้วยเข่าซ้าย
โอ้โหลูกเสียบของทางด้านเพชรภูฝ้ายนี่เริ่มสำแดงเดชครับจังหวะนี้ซ้ายขึ้นมาแหม่เรียกว่าเริ่มเห็นผลงานครับ
เอาละครับ ดูครับระวังซ้ายแกมีขวาระวังขวาแกมีซ้ายอ้าว ปานเทพพยายามจะเน้นที่หมัดมากขึ้นจังหวะล็อกในเพชรภูฝ้ายเสียบด้วยเข่าขวาทันที
เอาแล้วครับแม่ก่อนจะเข้าถึงตัวนี่ลูกต้นโดนลูกดักของปานเทพคืนมาเหมือนกันครับอาวุธทันกันนะมวยคู่นี้เอาแล้วอยู่ที่จังหวะของใคร
เพชรภูฝ้ายล็อกในกดแขนแล้วเสียบด้วยเข่าขวาทันที ดูครับจังหวะเสียบของแก เห็นก็เชือกแล้วเสียบเลยครับ ตีด้วยเข่าขวาโอ้ยมาแต่ละดอกแต่ละที
โอ้โหหมดยกที่2ก่อนครับพักสักครู่ครับหมดยกที่
The Global Fight.
ที่แม็กซ์สเตเดียมพัทยาประเทศไทยกันอีกครั้งครับโอ้โหต้องบอกว่ายกแรกนั้นแลกกันสนุกเลยครับระหว่างปานเทพหรือว่าเจ้าลูกโดดครับเจอกับเพชรภูฝ้ายดาบเอสืบภาค 5 สมุทรปราการกับศรีสะเกษ ดูครับจังหวะกดแขนแม่ พยายามจะปักด้วยศอกแล้วปานเทพ พยักหน้าท้าทายท้าดวลเลยครับแม่พอท้าทายท้าดวลในเพชรภูฝ้ายแกเอาทันทีครับ อะไรครับเอาแล้วครับลูกโดดเบียดเข้าหาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวา เพชรภูฝ้ายล็อกในได้พยายามจะฟันด้วยศอก ล็อกในพยายามจะกดคอโอ้โหพยายามจะเน้นที่หมัดเลยครับลูกโดดโอ้โหหลวมมาเจอซ้ายเอาแล้วครับพยายามจะเน้นด้วยหมัด 1-2 โอ้โห
มาแล้วแม่ ตอน
โอ้โห ขยับเข้ามาโอ้โหพยายามปักศอก
โอ้เกมเปิดเต็มที่ครับตอนนี้อยู่ระยะห่างอยู่ระยะแข้งไม่ได้ครับทางเพชรปานเทพต้องเดินจี้ถึงตัวจับในได้พยายามเด้งตี
โอ้โหเพชรภูฝ้ายกดลงมาแล้วเสียบด้วยเข่าขวาแลกกันมันเหลือเกินครับ ปานเทพยังคงเป็นฝ่ายเบียดเข้ามาตบด้วยฮุกซ้าย พยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวเจอเข่าอ้าวเสียบด้วยเข่าขวาคืน
ตอนนี้เน้นหมัดเป็นอาวุธหลักครับทางด้านปานเทพวงในแน่นจังหวะเสียบเรียกว่ายกไม่ทันทางด้านเพชรภูฝ้ายครับต้องใช้หมัดเป็นอาวุธเสริม
ปานเทพเบียดเข้ามาเพชรภูฝ้ายทิ้งด้วยหมัดขวาจังหวะล็อกใน ปักด้วยศอกซ้ายเลยครับเพชรภูฝ้ายล็อกในแล้วตีด้วยเข่าขวาตีด้วยเข่าขวาเสียบด้วยเข่าซ้าย
โอ้โหทางด้านปานเทพต้องเรียกว่าต้องสะบัดออกแล้วครับวงในไม่ได้ต้องสู้วงนอกแล้วทางด้านปานเทพ
เอาแล้วครับจังหวะกดและเสียบของเพชรภูฝ้าย ล็อกในได้ ปานเทพทิ้งด้วยหมัดขวาเจอแข้งขวาสวน โอ้โหดูครับ พยายามจะท้าดวลชวนแรก
ยังสู้ครับแม่ท้าทายฝ่ายเพชรภูฝ้ายครับบอกว่าออกมาแลกอาวุธกันหน่อยโอ้โห3 หมัด 1 2ครับวัดได้วัดเสียตอนนี้เรียกว่าเปิดเกมสุดชีวิตครับต้องยกฝ่ายแดง
โอ้โหพยายามจะเดินหน้าลุยล็อกในเสียบด้วยเข่าซ้าย กดลงมาครับเพชรภูฝ้ายเสียบด้วยขวาฟันด้วยศอกขวา ยิ่งโดนยิ่งพยักหน้าครับ
ไม่มีอาการให้เห็นเลยครับทางด้านเพชรทางด้านปานเทพโอ้โดนไปเยอะครับแต่ว่าแหมยังเก็บอาการได้ดีครับนักชกฝ่ายแดง
โอ้แล้วพยักหน้าท้าดวลบอกว่าเอาอีกเอาอีก
แหมต้องดูว่าเพชรภูฝ้ายนี่ออกไปเยอะแล้วคู่ชกไม่มีอาการนี่จะท้อถอยหรือเปล่าครับทางด้านนักชกฝ่ายน้ำเงิน
ยับมาปักด้วยศอกขวาสวนเลยครับเพชรภูฝ้ายแล้วล็อกใน เจ้าปานเทพ ยิ่งโดนยิ่งเดินยิ่งเดินยิ่งโดนครับ
ตอนนี้บริเวณเปลือกตาด้านขวาครับมีที่ระลึกนะครับนักชกฝ่ายแดงมีรอยเลือดซิบมาเล็กๆน้อยๆครับโดนพิษศอกของทางด้านน้ำเงินเข้าไป
เพชรภูฝ้ายวางแข้งขวาและเสียบซ้ายตีด้วยขวาตีด้วยซ้าย
จังหวะโกงแทงลูกแทงของทางด้านเพชรภูฝ้ายนี่ทำได้ดีครับปานเทพก็ไม่ยอมครับพยายามล้วงลำตัวขึ้นมาเอาละครับแม่หมัดกับเข่า
โอ้พยายามจะท้าดวลชวนแรกครับ พยายามเข้ามาโอ้โหเลือดนั้นเปิดใบหน้าเลยครับเพชรภูฝ้ายวางแข้งขวาพยายามจะสวนด้วยหมัดครับ มาแล้วครับหมัดขวาของเพชรปานเทพและเล่นงานบริเวณลำตัวหมดยกที่2ครับ
The Global Fight.
ประเทศไทยกันอีกครั้งครับ ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกดุเดือดเร้าใจแฟนมวยแล้วครับ ฝั่งของปานเทพก็ไม่มียอมเหมือนกันครับเน้นที่หมัดเลยครับเจอปักศอกขวาสวนดูครับพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าเพชรภูฝ้ายปักด้วยศอกซ้าย เปิดแผลแตกบริเวณเปลือกตาทางด้านขวาเลยครับปานเทพ เพชรภูฝ้ายเสียบด้วยเข่าขวาโอ้โหโดนแต่ละดอกแต่ละทีและนี่ครับจังหวะฟันศอกขวาของเพชรภูฝ้ายครับ แต่ ไม่มีสนเลยครับ ปานเทพ พยายามจะเบียดพยายามจะลุยพยายามจะท้าดวลชวนแรกครับเอาละครับ3 นาทีที่เหลือของยกสุดท้ายครับ
ในยกที่ผ่านมานะต้นยก2นี่ปานเทพรับไปเยอะครับแต่ช่วงปลายยกพยายามสวนมันเอาคืนเหมือนกัน
โอ้ยมาเลยครับ
ยังต้องมาดูในยกที่3ครับอีก3นาที
ต้นน้ำครับต้นน้ำของปานเทพพยายามจะเน้นที่หมัดโอ้ยเพชรภูฝ้ายพยายามจะรอจังหวะสวนด้วยศอกขวาเหมือนกันคนละดอกคนละทีเลยครับ ดึงนิดหนึ่งคืน ปานเทพเน้นที่หมัดขวาแล้วครับเพชรภูฝ้ายปักด้วยศอกขวาเสียบด้วยศอกขวา
โอ้ ต้นยกรับหมัดไปเยอะครับเพชรภูฝ้ายแต่พอตั้งลำได้แม่มีจังหวะกระโจนเข้าไปเต็มๆครับเอาละครับหมัดของทางด้านปานเทพกับเข่าของทางด้านเพชรภูฝ้ายใครจะอยู่ใครจะไป
โอ้เกี่ยวได้แล้วตัดเททิ้งเลยครับโอ้มันจริงๆครับ เอาละครับพยายามจะใช้ หลักใช้เหลี่ยมเลยครับปานเทพ
เพชรภูฝ้ายโดนเข้าไปนี่ทำท่าจะลุกช้าครับปานเทพนี่ตอนนี้เน้นหมัดแล้วได้ผลครับเริ่มกินใจเริ่มอาวุธได้จะแจ้งมากขึ้น
โอ้มันเหลือเกินครับ ปานเทพเบียดเข้ามา พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาเลยครับเพชรภูฝ้ายวางแค่ขวาเจอหมัดขวาสวน โอ้ดูครับปักหลักแรกหมัดกันเลยครับ
ยกนี้นี่อาวุธอื่นพักไว้ก่อนครับสาวหมัดแรกกันอย่างเดียวครับตอนนี้โดยมีทางด้านแม่ปานเทพเดินจี้กันเพลินครับกรรมการเบรกเกม
เอาละครับว่ากันต่อครับ เพชรภูฝ้ายพยายามเข้ามาปานเทพทิ้งด้วยหมัดขวาบริเวณลำตัว พยายามจะเบียดพยายามจะลุยแล้วครับปานเทพ
เน้นหมัดมากขึ้นครับล้วงเป้าใหญ่เป็นหลักครับเพชรภูฝ้ายโดนเข้าไปเนี่ยทำท่าจะกระจี้ให้เห็นเหมือนกันปานเทพว่ายังไงย้ำแผลเดิมได้หรือเปล่าครับล้วงลำตัวเข้าไปแม่เอาคืนเหมือนกันเพชรภูฝ้าย
โอ้ยเอาละครับเจอหมัดขวาหน้าสะบัดปักด้วยศอก เพชรภูฝ้ายพยายามจะรอจังหวะสวนด้วยศอกซ้ายดึงแล้วคืนด้วยศอกขวา ปักหลักแรกกันเลยครับคนละดอกคนละที มาแล้วครับเพชรภูฝ้ายก็ไม่หนีครับ พยายามเข้ามาสวนด้วยศอกซ้ายล็อกในได้
โอ้โหต้องเรียกว่าแบบนี้เรียกว่าคุณทีผมตีขนาดแท้ครับผลัดกันออกอาวุธผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบ
พยายามเข้ามาพยายามจะลงล่าง ทิ้งด้วยหมัดขวาล็อกในได้
อยู่ที่การฟิตซ้อมอยู่ที่พละกำลังอยู่ที่ความอึดครับตอนนี้บางทีบางครั้งเนี่ยก็วัดกันด้วยใจครับมวยสถานการณ์แบบนี้
โอ้ย ทิ้งด้วยหมัดฟันด้วยศอกเลยครับรอจังหวะสวนด้วยศอกเอาแล้วครับศอกขวา พยายามจะลุยปักด้วยศอกซ้ายครับเพชรภูฝ้าย ดึงนิดคืนด้วยศอกขวาแล้วแล้วล็อกใน ตีด้วยเข่าซ้ายตีด้วยเข่าซ้าย
ต้องบอกว่าเกมยังไม่จบครับยังมีเวลายังเหลือเฟือในการค้นหาผู้ชนะ
โอ้ย วางแข้งขวาเบียดเข้ามาวางซ้ายพยายามจะเล่นเกมแล้วปักด้วยศอกขวาปักด้วยศอกซ้ายโอ้ปักด้วยศอกขวาคืนเพชรภูฝ้าย วางแข้งขวาแล้ว
โอ้โหนี่ไม่ว่าใครแพ้ใครชนะนี่ บอบช้ำทั้งสองฝ่ายครับมวยแบบนี้แม่ออกอาวุธปรับใจผู้ชมท่านผู้ชมจริงๆ
โอ้โห มันจริงๆครับ ปานเทพเบียดเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้เจอแข้งซ้ายหมดยกครับโอ้มันจริงๆครับ
โอ้ต้องปรบมือให้กับมวยแบบนี้ครับ
โอ้โห สมศักดิ์ศรีจริงๆครับ เอาละครับนี่ครับมาดูภาพช้าๆครับต้นๆนี่พยายามจะเน้นที่หมัดปักด้วยศอกแต่เพชรภูฝ้าย วางแข้งเจอเกี่ยวเททิ้งล้มไป2 ครั้งเลยครับขึ้นมา แล้วมาดูจังหวะเปลี่ยนเกมครับ นี่ครับพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัวแต่เจอหมัดฮุกซ้ายนี่ครับเต็มหน้าเลยครับแล้วหลังจากนั้นนี่พยายามจะลุยครับ ปักด้วยศอกซ้ายหน้าสะบัดไปเลยครับแล้วจังหวะดึงแล้วคืนด้วยศอกขวา ต้องยอมรับเลยครับว่าหัวจิตหัวใจของเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับเพชรภูฝ้ายดูครับปักด้วยศอกขวาศอกซ้ายเล่นงานเอาปานเทพนั้นหน้าสะบัดเลยครับเอาแล้วครับว่าต่อบนเวทีครับ
ดูเดือดจริงๆครับมวยคู่นี้ ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษจากปุ๋ยม้าบินกันก่อนครับ And now it's time for the bonus round.
สนับสนุนโดย ปุ๋ยตราม้าบิน
ปุ๋ยตราม้าบิน ปุ๋ยแรงพลังม้า ปุ๋ยม้าพลังแรง
Bonus for blue and red corner ปุ๋ยตราม้าบิน
นักชกทั้งคู่ครับ รับรางวัลโบนัสจากปุ๋ยตราม้าบินไป Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Draw เสมอครับ.